สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ Clear Log ใน HOSxP Version 3 นะครับ เวลาเราคลิกเข้ามาล็อกอินเข้ามาแอดมินก็จะเจอหน้านี้ฮะ Replicate log too big ก็คือใหญ่เกินไปนะครับ ก็คือประมาณล้านกว่า ทีนี้เราก็จะมาถ้าวิธีการที่จะเขาจะวิธีการเดิมๆที่เราก็จะใช้กันก็คือ delete from replicate underscore log นะครับ อันนี้ก็พอเราเคลียร์เสร็จก็ไปกดที่ปุ่ม execute ครับ หลังจากนั้นก็พอ delete เสร็จก็ optimize table replicate underscore log นะครับ ก็จะเป็นวิธีการก็จะประมาณนี้ ก็ run ด้วย execute ครับ ก็เป็นวิธีการที่ก็จะเสียเวลาครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เก็บหรือว่าจะไม่ค่อยได้ replicate HOSxP ในรูปแบบเดิมแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันครับว่าตอนนี้ log เราเท่าไหร่ละ1ล้านนะครับ ประมาณ1.7 ล้านครับ ทีนี้พอเราไป select ดูก็ประมาณ1.7 ล้านมันก็จะโชว์ว่าเนี่ยตารางเนี้ยใหญ่เกินไปละ ก็จะมีวิธีการที่จะช่วยทำให้ทำงานเร็วขึ้นครับ ก็คือว่าเราไปเขียนโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่งก็คือเป็นโปรแกรมที่ clear log แล้วก็ optimize ตารางของตาราง log นะครับ ก็เราก็จะมาทำงานด้วย task schedule นะครับ task scheduler ก็คือว่าเราก็ไปสร้างนะฮะ สร้างงานขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อขึ้นมาว่า optimize โอ้ op item นะครับ op item underscore delete นะฮะ ทีนี้เราก็ next ไป แล้วก็เราก็จะลบทุกสัปดาห์ ก็ลบทุกสัปดาห์ก็จะมีลบทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน หรือว่าครั้งเดียว แล้วก็เลือกวันที่เลือกวันที่ที่จะ start ครับก็จะ start วันนี้เวลานี้ แล้วก็เลือกว่า recurrent ทุก1 week ก็คือจะเป็นวันไหนก็ได้ที่เราต้องการ สมมุติเลือกวันอาทิตย์ แล้วก็เลือก start โปรแกรมก็คือเราไป browse ที่โปรแกรมที่เราเก็บไว้ครับว่าโปรแกรมลบ log ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือก log clear .exe ครับ แล้วก็ next ไป finish อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมี task หรือว่างานขึ้นมา งานที่เราตั้งไว้คือ4 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับผม4 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนวันเวลาเพื่อที่จะให้เขาลองทำงานหรือว่าลอง run ดูนะฮะ ก็คือเราลองเปลี่ยนเป็น ประมาณ6โมง58 นาทีนะครับ ก็จะลองดูว่าโปรแกรมจะทำงานไหม แต่ว่าในครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปคลิก run ก่อนนะครับ เพื่อที่ให้โปรแกรมเขาทำงาน ก็ไปดูว่าตั้งค่าถูกไหม ทีนี้เราจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนเพื่อให้โปรแกรมลองเป็นตัวอย่างดูนะครับ ก็คือลองเปลี่ยนเป็น 18นาฬิกา58 นาทีดู แล้วก็เลือกเป็นวันนี้นะครับ ติ๊กวันอาทิตย์ออก แล้วก็คลิกโอเคออกไปครับ แล้วก็จะทำการทดสอบดูครับว่าโปรแกรมจะทำงานไหมนะครับ ก็คลิกโอเคออกไป โปรแกรมนับ log ก็ยังนับไปอยู่นะครับ ก็ยังทำงานอยู่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราก็จะดูว่าถ้าสมมุติว่า 18.58 เขายังไม่ทำงาน เราก็อาจจะต้องคลิก run ครั้งหนึ่งนะครับ พอคลิก run ปุ๊บโปรแกรมก็จะทำงานด้วยการไปลบ log แล้วก็ optimize table log นะฮะ ตัวนับ replicate log ก็จะเป็นเนี่ยฮะเหลือ 3 จาก1ล้าน7ก็จะเหลือ 3 ง่ายไหมครับ วิธีการเคลียร์ log เวอร์ชันใหม่ครับ ง่ายแล้วก็ทิ้งไว้เลยฮะ ปล่อยให้เขาทำงานไปตาม Task Scheduler นะครับ ไปเรื่อยๆทุกวัน สวัสดีครับตลอดนะฮะ ก็จะง่ายนะครับ วิธีการใหม่ก็จะประมาณนี้ฮะ